อ่าแล้วครับมันก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of duty mobile แล้วก็ผม F DROF คนดูคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมเกมนะฮะต้องบอกได้เลยว่ามีสิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมเนี่ยอยากได้มานานแล้วแต่ว่า มันช้ำใจซะเหลือเกินที่แม่งมาตอนที่ผมไม่มีตังค์ <laughs> นะครับผมนั่นก็คือในส่วนของดาบ Legend นะครับผมไม่มั่นใจว่ามัน collab กับอะไรต้องขออภัยจริงนะไอ้ลิงลองลองลิงอะไรสักอย่าง <laughs> ผมไม่พูดแล้วกันนะเดี๋ยวมั่วนะขออภัยนะมัน collab อะไรสักอย่างแต่ว่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยแบบ ผมชอบมากเลยไอ้ดาบเนี้ยผมใฝ่ฝันอยากจะได้มานานแล้วแต่ว่านั่นแหละครับมันมาในจังหวะที่แบบมันตึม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 พอดีเลยนะฮะที่แบบว่าอ่าของหลายๆอย่างที่เราอยากได้เนาะมันก็อืมนั่นแหละหมดไป <laughs> โอ้โหก็เสียดายนะครับเนี่ยของเท่ๆทั้งนั้นเลยดูดิกระเป๋าอืมกระเป๋ายังเท่คิดเอาดิดูนะฮะผมบอกได้เลยว่าเสียดายมากๆเลยนะครับผม โอ้โหแม่ง ผมแบบผมเครียดจริง <laughs> เนี่ยผมบอกเลยว่าผมอยากได้มากๆครับไอ้ดาบอันเนี้ยคือแม่งเท่แบบโคตรของโคตรเท่นะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีดาบนี้นะครับผมแล้วอยากจะได้นะฮะบอกได้เลยว่าต้องรีบจัดนะครับไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกตอนไหนด้วยซ้ำนะครับผมบอกได้เลยว่ามันนานๆมีทีนะของที่วนกลับมาแบบนี้นะฮะแล้วด้วย โอ้โหผมอยากได้มากผมเห็นแล้วผมหงุดหงิดมากเลยอ่ะคือแบบมันมาแล้วแบบฮะมาจริงเหรอวะเนี่ยนะฮะแล้วก็อีกกระดานหนึ่งนะครับผมก็เป็นใน collab เหมือนกันนะครับผม ก็ collab อันเดียวกันนะครับผมขออนุญาตไม่พูดชื่อนะผมจำไม่ได้จริงๆนะฮะ <laughs> นะฮะมันน่าเป็น collab กับเกมหรือหนังอะไรสักอย่างเนี่ยผมผมผมโง่ <laughs> ผมไปหาความรู้นะครับผมก็นี่แหละนะเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าโคตรจะสวยโคตรจะตึงเลยนะครับก็แต่ถ้าใครอยากได้ในราคาถูกนะครับผมต้อง Inblack นะฮะ
ขอแนะนำ Inblack ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน เปิดมานานกว่า สิบเอ็ด ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblack ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะ บอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิด ฝากไว้ด้วยนะครับ Inblack เท่านั้น
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ Inblack นะผมอยากได้ในราคาถูกก็ทักเข้าไปที่แฟนเพจ Inblack ได้เลยแล้วก็บอกว่ามาจาก F D O F นั่นเองนะครับผมถือว่าช่วยๆกันนะฮะผมเอาของดีให้ท่านท่านก็ช่วยที่บอกเออแค่แค่บอกว่ามาจาก F D O F ก็พอแล้วนะ
<laughs> โอเค มาครับผมวันนี้นะฮะอย่างที่ทุกท่านนะครับได้เห็นในชื่อแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเอง วันนี้ F D O F จะมาเล่นปืนที่มีชื่อว่า Dingo นั่นเองนะครับผมปืน Dingo นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกได้เลยว่าไม่เหมือน LMG เหมือน SMG มากกว่าเป็น เอส เอ็ม เป็น LMG พูดผิดเป็น LMG ที่เล็งไวลั่นไวทุกอย่างไวหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาจัดการให้ดูนะครับผมสำหรับเจ้า Dingo ตัวนี้นะฮะแล้วก็ Dingo นะครับอ่าตอนล่าสุดก็ได้เพิ่ม buff เพิ่มระยะมานะครับได้รับ buff เพิ่มระยะมานะผมทำให้เอ้ยเฮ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 ้ยพ่อหนุ่มไปไหนอ่ะเอ้ยข้างหลังก็มีครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันเขาไปไหนแล้วเขาไปไหนแล้วเขาไปไหนอะไร ต้องบอกได้เลยว่าขอหุยอ้าว what the fuck โอ้โหแต่พูดตรงๆครับเราพูดกันตรงนี้เลยผมไม่ได้อวยถึงขนาดแบบว่าขนาดนั้นนะในตระกูล LMG นะครับในตระกูล LMG นะ Dingo นะครับไม่สามารถสู้ Holger ได้นะครับแต่ถ้าวิ่งเข้าระยะใกล้ผมว่า Dingo สู้ได้นะครับเพราะ Dingo เป็นปืนที่ค่อนข้างขึ้น scope ไวมากๆนะครับสังเกตดูได้เลยแล้วก็มีความเร็วลั่นกระสุนที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมนั่นแหละเห็นไหมสังเกตไหมครับว่าจะขึ้น scope ไวไวนะครับผมดูแล้วดูคืออีกอย่างหนึ่งข้อเสียของ Dingo นะครับคืออ่าเรื่องของแรงดีดซ้ายขวาจะค่อนข้างเยอะอันนี้ผมใส่ของกันแรงดีดซ้ายขวาเลยด้วยนะนะครับก็ยังมีแรงดีดซ้ายขวาอยู่ครับในทางไกลๆสู้ปืนอื่นยากมากๆครับผมแต่ว่าในทางใกล้ๆมันมันสวนทางกันเนาะ LMG มันต้องยิงระยะไกลเนาะแต่ว่ากลายเป็นว่า LMG ตัวนี้นะครับยิงในระยะใกล้หรือถึงกลางเนี่ยโคตรดีระยะไกลถามว่ายิงได้ไหมมันยิงได้ครับแต่มันจะยิงยากสักนิดนึงเนี่ยเห็นไหมดูในระยะใกล้เห็นไหมปาดแป๊บเดียวนะครับศัตรูหายเลยนะฮะโอเคต้องใจเย็นข้างบนมีตัวไปไหนแล้ววะ ข้างหน้าดูดูฮะดูดูความแรงของมันแล้วกันคุณผู้ชม ดูครับนี่ไงสองสามนัดตายสองสามนัดตายเนี่ย เรียบร้อยโอ้โห มันจะโกงอะไรขนาดนั้นล่ะมาดิโอ้ยเรียบร้อยเพื่อนเราฆ่าไปแล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละมันเป็นปืนที่ต้องบอกว่าอยู่ที่คนเล่นซะส่วนใหญ่เพราะว่าปืนนี้สิ่งที่อำนวยความสะดวกค่อนข้างน้อยครับคือต้องพึ่งฝีมือแล้วก็พึ่ง skill play ค่อนข้างเยอะนะครับผมมันมันมันสิ่งอำนวยความสะดวกมันน้อยนะครับผมไม่เหมือนปืนอื่นเข้าใจไหมโอเคคือนิ่งมันก็ไม่ได้นิ่งนะครับเราก็ต้องการคนที่คุมปืนเก่งๆสักหน่อยนะสำหรับปืนนี้นะฮะอุ้ยข้างหลังขึ้นเยอะเลยเว้ย ข้างหลังมาเยอะพี่ขอชิมแล้วกันโอ้ยเกือบตายแม่งเอ้ยเออกดผิดโอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวนะฮะเมื่อกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงอยู่แถวนี้นะเข้าใจไหมนี่ไงดูความแรงครับ คุณดู damage มันดิมันไม่น่าเกลียดเลยอ๋อกูตายแล้วกูหนีก่อนดีกว่า damage มันไม่น่าเกลียดเลยนะครับ damage แม่งแรงมากเลยนะโอเค รถช็อตเราวิ่งรถช็อตเราวิ่งปุ๊บอ้าวแม่งไม่ยิงทะลุอีกแม่งเอ้ย โอเคโอ้โหกระสุนหมด เกือบแล้วไงไม่งั้นผมว่าผมได้นิวเคลียร์นะเนี่ยผมยังไม่ตายเลยนะ โอ้โหแต่ว่ากระสุนหมดนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับเวลาลงแรงผมผมไม่สนนิวเคลียร์อยู่แล้ว <laughs> นะฮะไม่คิดว่าจะได้ด้วยซ้ำนะครับผมนิวเคลียร์จบแล้วนะผมครึ่งแรกนะฮะเจ็ดสิบห้าต่อสามสิบห้านะครับบอกได้เลยว่าทีมตรงข้ามค่อนข้างจะอ่าจุ้งนิดนึงจุ้งนิดนึง <laughs> นะครับผมตอนนี้ก็เจอทีมเจอเจอทีมแบบดีหน่อยนะครับทีมเราเล่นดีนะครับทีมตรงข้ามนี่แทบไม่ได้เดินนะครับผมเจอ Dingo เราไปด้วยนะฮะตอนนี้แต้มผมก็ใกล้จะหมื่นใกล้จะหมื่นแต้มแล้วประมาณตอนนี้ที่ผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย ถึง เก้าพันแปดร้อย มั้งผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ลืมลืมแล้วนะผมไม่ค่อยสนใจแต้มนะผมสนใจยิงอย่างเดียวนะครับผมแต่ถ้าขึ้นหมื่นแต้มน่าจะเล่นยากกว่านี้เยอะมากๆเลยนะครับ โอเคอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยแม่งไม่แตกเฉยเลย นะครับเนี่ยเห็นไหมระยะไกลอาจจะสู้ปืนอื่นยากสักนิดนึงนะครับมันมันต้องคุมอ่ะคือปืนเนี้ยเลยระยะกลางไปครับคุมค่อนข้างยากแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นแรงดีดซ้ายขวาแล้วเนาะมันไม่ใช่แรงดีดทางแนวตั้งแรงดีดทางแนวตั้งเนี่ยจะคุมง่ายหน่อยนะครับคือมันสำหรับคนที่คุมปืนเป็นอ่ะนะครับแรงดีดแนวตั้งนี่ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยปืนเฟนเนกปืนอะไรที่ว่าดีดๆเนี่ยคุมได้หมดครับ แต่แรงดีดแนวนอนเนี่ยคุมยากมากๆเลยนะครับผมก็ต้องนั่นแหละทดสอบกันไปเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะไอ้หมอนั่นน่ะโอเคเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนก็ไวนะครับปืนนี้เอ้ยเพื่อนมันฆ่าเพื่อนเรามันจะวิ่งไปไหนของมันโอ้ข้างบนมาผมลองสวนเลยเหรอ กูไม่น่าห้าว <laughs> เจอ พี พี สิบเก้าโอ้โหแต่จริงๆถ้าถ้าเราได้ยิงวัดกับเขาเมื่อกี้เราก็สู้ได้นะครับแต่ว่าเราโดนเปิดก่อนไง นะครับผมโอเคเพื่อนเฮ้ยมีเสียงมามีเสียงมานะดูครับสามนัดเท่านั้น มันรัวซะเหลือเกินสามสี่นัดอะแต่ว่า damage ดูดูฮะสี่นัด เข้าที่หัวครับโง่อ่ะ แม่งเอ๋ยกูแตก โดน ulti พกไปนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ชิวๆฮะเพื่อเรายึดจุดให้นะครับเราก็วิ่งยิงผมตั้งใจไม่ยึดจุด B นะครับอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจบเร็วไปหน่อยนะครับ ผมไม่ตั้งผมตั้งใจไม่ยึดจุด B นะครับเพราะว่า เราเฟี้ยวไงมีคนอยู่ข้างในผมขอปาระเบิดก่อนเลยกันหนึ่งสองสาม ตุ้ม <laughs> ดักดีนักไอ้น้องตายไปซะมาอีกเหรอก็มาก็ตายไปดิ โอ้โหตีกลมๆครับประมาณสี่นัดนะครับให้แน่ๆเลยสี่นัดนะครับศัตรูนี่ไม่ได้เดินนะผมพูดเลยมาดิเอ้ยโอ้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะมันจะยิงยากนิดนึงแรงดีดซ้ายขวาจะค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของ Dingo เนี่ยในทางไกลๆนะครับแรงดีดซ้ายขวาค่อนข้างเยอะคุมยากนะครับแต่ถามว่าโอ้ เกือบแล้วไง Predator Missile แม่งเอ้ย โอเคตอนนี้เพื่อเรายึดจุด B กับจุด C โอ้แล้วกูโดนอะไรเนี่ยทำไมมันเจ็บขนาดนี้เนี่ย แต่ช่างมันนะครับผม ไปไหนครับนี่เห็นปะประมาณสี่นัดนะครับ รูเหลือง รูเหลืองเห็นปะสบายสบายเลย โอเค มาอีกไหมเดี๋ยวผมผมผมวัดไว้ก่อนเผื่อมีคนมาอีกนะฮะเล่นสนุกสนุกฟิว โดนไหม ตึมโอ้โหไม่โดน นะฮะไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้เราก็ดักสบายๆครับเพราะว่าเพื่อนเราค่อนข้างตึง เพื่อนเราค่อนข้างตึงนะครับเล่นกันแบบว่าโอ้โหเป็นทีมซะเหลือเกินนะฮะ ไม่มีแบบใครวิ่งออกมาได้เลยจุด B นะครับตอนนี้ค่อนข้างจะไม่เดือดนะ <laughs> ตอนนี้ค่อนข้างจะไม่เดือดนะครับโอเคจุด C เราโดนครับ ผมกำลังวิ่งไงแล้วผมมาครับผมแล้วผมมาขอปาระเบิดดักไว้ก่อนเลยไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะแต่ว่าไม่น่าโดนนะครับ ชุบนี่เรียบร้อยได้มาหนึ่งโอเค เดี๋ยวขอเอ้ยไม่ยึดดีกว่าผมไม่ยึดดีกว่าผมไม่ยึดดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเกิดฝั่งนี้นะครับ ให้ให้เขาเกิดฝั่งนี้นะฮะแล้วเราก็จะได้แบบว่านี่อะไรเห็นไหมเขามาเกิดแล้วมามาน้องปล่อยหมา ปล่อยหมามาทำไมปล่อยหมามาทำไม โอเคเปิด ยู เอ วี นะฮะแล้วก็ปล่อยช็อค อาร์ ซี ไปนะครับผมปล่อยมันวิ่งไปผมไม่สนใจนะครับ เฮ้ยข้างหน้ามาดูครับระยะนี้อืมเห็นปะมันยิงได้แต่มันคุมยากเห็นไหมฮะคือถ้าอยากจะเล่นจริงๆต้องค่อยๆยะ <laughs> ผมได้ยินหลิวนะมันเดินมาหยุดทำไมตรงนั้นน่ะ อ้าวจบไปแล้วนะครับโอ้โหค่อนข้างน่าเสียดายเลยนะฮะกำลังสนุกเลยเชียวนะครับผมสำหรับ Dingo นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เป็น LMG ต้องบอกว่าอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันใครที่เบื่อแบบว่าโอ๊ยไม่อยากเล่นปืน meta เลยเบื่อแล้วแบบปืนที่มันอำนวยความสะดวกทั้งหลายเนี่ยไอ้ปืนที่มันนิ่งๆแรงๆเนี่ยนะฮะอยากเล่นปืนที่มันทรหดทรกรรมทรมานซะเหลือเกินนะครับ Dingo เป็นอีกปืนหนึ่งที่ ถ้าเล่นดีนะครับถ้าเล่นดีถ้าเล่นเก่งผมบอกเลยเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงแต่ถ้ายังไม่ได้ฝึก นะครับปืนนี้อาจจะค่อนข้างเล่นยากสักนิดนึงนะครับสำหรับ Dingo นะฮะก็ต้องใช้ฝีมือค่อนข้างเยอะนะครับในการงัดมันออกมาเจอกับคนอื่นนะครับผมก็ประมาณนี้นะของแต่งด้วยอะไรด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ประมาณนี้ในวันนี้นะฮะสำหรับ Dingo เป็นปืนที่ เหมือนรถ muscle car นะครับใช้กำลังคนนะครับผมก็ประมาณนี้บ๊ายบายรักนะ จุ๊บจุ๊บ